สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOGAPOND Channel ครับผมสำหรับคลิปนี้บอกไว้ก่อนว่าอาจจะมีการ spoil เรื่องราวต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และเรื่องราวในคลิปนี้บางอย่างอาจจะเกิดขึ้นจริง หรือไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้นะครับผม เป็นเรื่องราวที่หลุดออกมานะสำหรับ spoil ล่าสุดที่หลุดออกมานั้น จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภูเขา Dragonspine หรือภูเขาสันหลังมังกรนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวของภูเขานี้จะเป็นภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ระหว่างมอนสเตดและลีเวียนั่นเอง ซึ่งภูเขานี้ก็ยังไม่เปิดนะ และจะทำการเปิดอีกทีหนึ่งใน patch 1.2 นั่นเองครับผม และสำหรับเรื่องราวที่หลุดออกมานั้น ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวละครใหม่ Artifact Quest ใหม่ monster item ฟังก์ชันรูปแบบใหม่ และเนื้อเรื่องใหม่นั่นเองครับสำหรับตัวละครที่หลุดออกมานั้นก็จะเป็น Albedo และกันหวีนั่นเองครับ ซึ่ง Albedo จะเป็นธาตุดิน และการหวีจะเป็นธาตุน้ำแข็ง และสำหรับ monster จะเปลี่ยนรูปร่างลักษณะภายนอกให้เข้ากับภูเขาหิมะครับ รวมไปถึง item ใหม่ที่ drop จาก monster รวมไปถึงหิน วิญญาณ และอาจจะเป็นเสา warp ด้วยครับผมที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปลักษณะภายนอกไป และนอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับอุณหภูมิภายใน map นั้นเข้ามาเกี่ยวข้องกันด้วยครับผม ซึ่งในภายในภาพนี้จะเป็นหลังจากที่เราโดนความหนาวมาเยอะแล้ว ก็คือต้องไปผิงไฟเนอะถึงจะทำให้ความหนาวในตัวเราลดลง และสำหรับภาพนี้ก็จะเป็นภาพของแผนที่ใน Dragonspine นั่นเองครับผม ซึ่งในลักษณะของแผนที่นั้น ด้านบนจะเป็นเมืองมอนสเตดที่ติดกับตรงที่อุกกาบาตตกนั่นเอง และฝั่งด้านล่างจะเป็นฝั่งที่ติดกับหลีเวียนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่ปอนได้แปลมาแล้ว เหมือนว่าภูเขา Dragonspine นี้จะมีความเกี่ยวข้องกับอะไรที่เก่าแก่อยู่นะครับผม เช่น ด้านมุมบนขวานั้นจะเป็นเขียนว่าปราสาทเก่าหรือราชวังเก่า แล้วก็มีเส้นทางที่หิมะทับซ้อน ดวงตามังกร ชานเมืองที่ฝังศพหิมะ และรวมไปถึงยอดของภูเขาหิมะนั่นเอง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวของ patch 1.2 นี้จะมีความน่าสนใจมากเพียงใดนะครับผม แต่ว่าแค่เรื่องราวและ quest ที่ปูออกมาก็น่าสนใจมากแล้วครับ และสำหรับในส่วนของ Artifact ที่อยู่ใน dungeon ในบริเวณ Dragonspine นี้สำหรับภาพที่หลุดมาจะมีทั้งหมด 2 เซตนั่นเอง จะเป็นเซตน้ำแข็งและเซตธาตุน้ำ ซึ่งสำหรับเซตน้ำแข็งนั้นใส่เซต2 จะได้รับโบนัส damage ธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้น 15% เซต4 เมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่ได้รับผลของธาตุน้ำแข็ง จะเพิ่ม crit rate 15%หากศัตรูตัวนั้นอยู่ในการแช่แข็ง จะเพิ่ม crit rate ทั้งหมด 20%ครับ และสำหรับ Artifact อันต่อไปนั่นก็คือธาตุน้ำสำหรับเซต2 จะได้รับโบนัส damage ธาตุน้ำเพิ่มขึ้น 15%และเซต4 ภายใน 12 วิหลังจากใช้ skill ธาตุหรือ skill E damage ของการโจมตีปกติ และการชาร์จโจมตีเพิ่มขึ้น 25%ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดใครมีชายหรือว่ารอสุ่มกาชาชายอยู่ก็อาจจะดีด้วยนะครับผม แต่ข้อมูลเหล่านี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่จริงหรือไม่จริงก็ได้นะ อย่าเพิ่งเชื่อ 100% และเรื่องสำคัญที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ เนื้อเรื่องหลัก ผมคิดว่าใน patch 1.2 นี้อาจจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจรอเราอยู่ก็ได้นะครับผม เช่น ต้นไม้ต้นนี้ก็อาจจะเป็นต้นไม้ที่รูปร่างลักษณะคล้ายๆกับต้นไม้ที่อยู่ในเมืองหลิวเย่นะ แต่เป็นสีแดง ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น ต้นไม้ที่ฝังอสูรเอาไว้อยู่ และเรื่องราวของ Dragonspine ก็ยังไม่จบ เพราะว่าภายในข้อมูลที่หลุดออกมานั้น จะมีเรื่องราวของ Albedo นั่นเอง ซึ่งภายในกิจกรรมนั้นก็จะได้อธิบายเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ Dragonspine นะ และสำหรับกิจกรรมใน Dragonspine นั้นที่ผมได้แปลออกมา ซึ่งจะเป็นทั้งหมดจริงๆ คือ 1 กิจกรรมใหญ่ๆนั่นเองครับ แต่ว่าจะมีทั้งหมด 2 ส่วนที่ผมได้เห็นภาพนั้น ก็คือจะเป็นส่วนของภูเขาหิมะและมังกรดำ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 เฟสนั่นเองครับ แต่ว่าเท่าที่ผมแปลออกมาได้จะมีทั้งหมด 3 เฟส ซึ่งเฟสเหล่านี้น่าจะเป็นการปลดความสามารถของดาบ Albedo นั่นเองครับผม ซึ่งในเฟสที่ 1 นั้นจะมีชื่อว่าผู้ต่อต้านเทพ เฟสที่ 2 ภาพจำบนภูเขาน้ำแข็ง และเฟสที่ 3 แขกที่ไม่ได้รับเชิญ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Dragonspine แน่นอนครับผม และสำหรับเนื้อหาของรูปทางด้านขวานั้น ก็เป็นสาเหตุหลักที่ผมคิดว่าเขาน่าจะมีการแจก Albedo หรือแจกให้ทดลองเล่นก็ได้นะครับผม ซึ่งดาบของ Albedo นี้จะมีเขียนว่าในช่วงกิจกรรมภูเขาหิมะและมังกรดำ เมื่ออัปเกรดดาบนี้จะได้รับ Equipment EXP เพิ่มขึ้น ซึ่งใต้ล่างของหัวข้อนี้จะมีการเขียนว่าเมื่อ Albedo สวมใส่เอฟเฟกต์ต่อไปนี้จะมีผลกับตัวละครทั้งทีม ซึ่งแปลว่าเราจะต้องมีตัวละคร Albedo ถึงจะสามารถสวมใส่ดาบนี้ และทำให้เอฟเฟกต์เกิดขึ้นมาได้ครับผม และเอฟเฟกต์จะมีทั้งหมด 3 ส่วน ซึ่งน่าจะมีการเกี่ยวข้องกับรูปภาพด้านซ้ายนะที่มีเฟส 1 2 3 ซึ่งเอฟเฟกต์ของดาบนี้นั่นก็คือ เมื่อ Albedo สวมใส่อาวุธนี้ในช่วงกิจกรรม จะสร้าง damage ใส่ศัตรูที่อยู่ในเขต Dragonspine นี้เพิ่มขึ้น 60%และสำหรับส่วนที่ 2 เมื่อสวมใส่อาวุธชิ้นนี้ในช่วงกิจกรรม จะลดความเร็วในการได้รับความหนาวเหน็บลง และเมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในเขตนี้จะเพิ่ม crit rate 35%และในส่วนที่ 3 เมื่อสวมใส่อาวุธชิ้นนี้ในช่วงกิจกรรม เพิ่มความเสียหายที่เกิดจาก Deep Crimson Stone 50%ซึ่งหินชิ้นนี้จะมีลักษณะเป็นสีแดงเนอะอาจจะเป็นหินที่อยู่ใน Dragonspine นั่นเอง และเมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในเขตนี้จะเพิ่ม crit damage 70%และหลังจากที่ได้ดูกิจกรรมนี้ ก็รู้สึกว่า Albedo อาจจะมีการแจกให้เล่นก็เป็นได้นะครับ แต่สำหรับข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นนี้ ก็เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์และสมมติฐานขึ้นมานั่นเองครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อเปิด patch 1.2 จะมีการแจกให้เล่นจริงหรือเปล่า แต่ว่ากิจกรรมนี้ก็ต้องมีคนที่ถือดาบเนอะ และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม และสำหรับใครที่กำลังรอเรื่องราวเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง เดี๋ยวปอนจะรีบทำออกมาให้ดูกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามกันครับ ขอบคุณมากๆครับ